อยู่บึงกาฬค่ะ มาเที่ยวเมืองบึงกาฬจ้า ขับรถเข้าเมืองบึงกาฬนะคะ เดี๋ยวพาเรา เดี๋ยวพาลงเรือพาเราบึงกาฬนะคะ หลายคนอยากเห็นว่าบึงกาฬเป็นยังไงนี่ค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ นี่คือคือเขาสิขับรถเข้าตัวเมืองนะคะ มองแยกไฟแดงเข้ามา เข้าขวามานะคะ หรือถ้ามาจากพังโคนก็ตรงเข้ามาเลย ฝั่งซ้ายมันจะเป็นโรงเรียนบึงกาฬค่ะ โรงเรียนมัธยมค่ะ แล้วก็ข้างหลังโรงเรียนก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาล นี่ค่ะ โรงพยาบาลเขาใหญ่มากเลยนะ พื้นที่ใช้สอยเขาเยอะมากยาวเหยียดเลยค่ะ บริเวณเท่ากับโรง เอ่อ เท่ากับโรงเรียนเลยนะจ๊ะ ขับรถ อุ้ย ซี เจ จะมาเปิดตรงนี้ค่ะ ว้าว ซี เจ บึงกาฬ เลิศ อยู่ตั้งขามโรงเรียนพร้อมนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะจ๊ะ จันทร์พุธศุกร์หรือเปล่า หรือแต่ว่าวันจันทร์วันพุธ ตรงไปค่ะ ให้บรรยากาศที่เมืองจ้านี่ อันนี้เหมือนเอ่ออยู่อุดรเลยนะ หอนาฬิกาตรงนี้เหมือนอยู่อุดรแต่ไม่มีนาฬิกาแล้วนะคะ ไม่มีนาฬิกาแล้วจ้ะ จะเป็นเอ่อ อะไรอย่างค่ะ ตรงไปเข้าเมืองค่ะนี่บรรยากาศมันหนาวอีหลีลมเย็นคัก นั่งทำงานดิฉันก็ ลำบากนิดนึงนะคะ ขับรถตรงไป ฝั่งขวาเข้าตลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งโขงก่อน ขับรถเข้าฝั่งโขง ไปดูบรรยากาศฝั่งโขงค่ะว่าฝั่งโขงเป็นยังไงบ้าง ก่อนเราจะออกจากบึงกาฬนะคะ นี่ค่ะ นี่ เขาทำไปถึงไหนแล้วดูสิ โอ้โห เป็นศาลาพักด้วยนะ อันนี้เป็นศาลาพักด้วยค่ะ สเต็ก หมีสเต็กถ่านคืออะไร กำกับสืบสวนบึงกาฬเมืองแต่ละก็ทำ เอ่อ ตลาดประชารัฐตลาดต้องชมนี่นะคะ ยิ่งริมฝั่งโขงยิ่งจะลมแรงค่ะ นี่ ถ่ายบรรยากาศไม่ให้มือ ริมฝั่งโขงลมยิ่งแรงนะคะ ดูแต่ละ บรรยากาศริมฝั่งโขง โอ้โห มันสุดยอดจริงๆเลย เขาก็ก่อสร้างไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ สถานที่ก่อสร้าง น้องหญิงมาถ่ายให้เมืองค่ะบรรยากาศ ริมฝั่งโขง เขาทำลานพญานาคด้วยนะ นี่ค่ะเราจะออกมาทางนี้นะคะ นี่น้องหญิงไทยให้มึง ลดจาก สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นี่นะคะบึงกาฬ บรรยากาศที่สวยงามทีเดียวค่ะ น้องหญิงไทยให้เมืองค่ะบรรยากาศค่ะ ไปต่อ โอ้โห ลมแรงมาก ต่อนะคะ เราก็จะเหตุผลที่ลมแรงเพราะอยู่ใกล้แม่น้ำโขงค่ะ ตรงนี้ไม่มีต้นไม้บัง ลมมันก็เลยมาผ่านมาทางนี้เลยจ้า ตรงไปค่ะห้าสิบยูเทิร์นกลับนะคะมันนี่ก็จะเป็นทางที่จะหมดทางแล้วนะคะนี่ค่ะ ถ่ายบรรยากาศไม่เมืองค่ะ นี่นะคะโอ้โห แรงมากอ้าว ลมแรงมากนะคะ นี่บรรยากาศเมืองบึงกาฬค่ะถ่ายให้เมืองค่ะนี่เทศบาลเมืองนะคะเขาจะออกซ้ายบางนี้จ้ะ ออกซ้ายค่ะ ชาวบึงกาฬยินดีต้อนรับนี่อันนี้คือตลาดพะเลยนะคะ อันนี้ตลาดบึงกาฬค่ะ นี่ บรรยากาศดีคนก็ชอบมาเที่ยวมาเที่ยวนะคะ มาขับรถเล่นที่สวย ตรงไปตรงไป ว้าวเมืองบึงกาฬนะคะ เมืองเขาใหญ่ไวมากโตเร็วมาก เนี่ยยันที่ต้นไม้มันหล่มนี่แหละ มันปลิวแบบ สวิตสวัสเยอะมากเลยอะค่ะ ไม่กลัวอะไรกลัวต้นไม้ล่ะค่ะคนเด็กตึกเขา สร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะคะตึก ตึกโรงพยาบาลค่ะ ข้างหน้าเขาก็มีบิ๊กซีมินิด้วยนะคะข้างใน นี่บิ๊กซีมินิอยู่ตรงนี้ ฝั่งขวามือเป็นตลาดสดค่ะ ตลาดสดเทศบาล ฝั่งซ้ายเป็นบิ๊กซี อันนี้บึงกาฬซูเปอร์กาญจนาซูเปอร์สโตร์เจ๊งไปแล้ว ปิดไปแล้วให้บึงให้โลเอ่อบิ๊กซีมินิเช่านะคะ ตลาดสดเทศบาลเมืองบึงกาฬเห็นบ้าง ตลาดหน่อยค่ะบ่ได้ใหญ่เลย ตลาดเล็กๆ อันเตต้องสูนเนี่ยไปโรงพยาบาลนะคะเด้อนี่ศาลเจ้าแม่ค่ะ อยู่เมืองนี้ค่ะ ศาลเจ้าแม่นะคะ มีคนเข้ามากลงมากราบค่ะมากราบจ้ะหนาวดินี่ศาลเจ้าแม่สองนาง เจ้าแม่สองนาง อันนี้โรงพยาบาลนะคะ มีหอตึก วี ไอ พี พอค่ะ นี่โรงพยาบาลบึงกาฬค่ะ เดี๋ยวจะพาออกนะคะ อันนี้วันเวนะคะ รถเดินทางเดียวค่ะ วันเวรถเดินทางเดียวนะคะ เราก็มาเจอหอนาฬิกามาห้องเขาวังหันนะคะ หอนาฬิกานะคะนี่รถก็ให้จอดทางนี้ฝั่งเดียวนะคะ แล้วเราก็เดินทางเดียวจ้ะอืมอากาศก็เย็นชื่นฉ่ำค่ะ เราก็ออกซ้ายไปจ้ะ ออกซ้ายนี่ ก็จะออกจากนอกเมืองนะคะ ก็ไปเจอสี่แยกไฟแดงค่ะอักเสออกขวาไปหนองคายนะคะ ไปพลพิสัย ไปปากคาดรัตนวาปีพลพิสัยค่ะ จะเดินทางออกจากบึงกาฬค่ะ เป็นยังไงคะบึงกาฬหรือยังทานไม่ให้เมืองเป็นยังไงมวนปะคะ เที่ยงพอดีเลย อันนี้เที่ยงละไปเหรอสี่สิบสี่ค่ะพอดีเที่ยงค่ะ สี่สิบสี่ยังไม่ได้เที่ยงนะคะ โอเคค่ะ น้องหญิงขออนุญาตจบคลิปบึงกาฬเพียงแค่นี้นะคะวันนี้อากาศเย็นแห้งที่บึงกาฬค่ะ โอเคไปละค่ะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ